ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอกันกับบรรยากาศภายในสวนอีกเช่นเคยครับ ก็เป็นบรรยากาศช่วงเย็นๆของวันจันทร์ที่ 29 เดือนพฤษภาคม 2566 ครับ ใกล้สิ้นเดือนแล้วครับ อีก 2 วัน <laughs> ก็พาชมบรรยากาศสวนอีกเช่นเคยครับ เดินมาตรงนี้ก็จะเจอต้นกระเจี๊ยบ แล้วก็มีดอกดาวกระจายครับ ขึ้นแซมอยู่ แล้วก็ถัดไปด้านหลังก็จะเป็น เห็นมีดอกก็จะเป็นสวนข้าวโพดกำลังออกดอกครับ แล้วก็มีฝักครับ เห็นมีฝัก นี่ครับ จะสังเกตว่าสวนข้าวโพดผมจะปลูกถี่มากครับ <laughs> เพราะว่าตอนปลูกตอนแรกพอมันงอกก็ไม่ได้ถอนออกครับ พอมันขึ้นยังไงก็ปล่อยไว้อย่างนั้นแหละครับ มันก็เลยถี่กลายจะเป็นเหมือนจะเป็นดงหญ้าไปแล้วครับ เพราะว่าต้นมันเล็กมากครับ ต้นนี้ก็ไม่โตครับ ต้องถอนทิ้งครับ ต้นไหนที่ไม่โต เพราะว่าต้นอื่นเขาออกดอกแล้ว แต่ว่าบางต้นก็ยังเป็นเบบีครับ ยังเล็กๆอยู่ครับ ก็สรุปว่าใครจะปลูกข้าวโพดก็ไม่ต้องทำเหมือนผมครับ ปลูกให้มันดีๆหน่อยครับ <laughs> จะได้คุ้มค่ากับการลงทุนครับ แต่ว่าที่ผมปลูกก็ปลูกเอาสนุกๆครับ แต่จริงๆแล้วก็หวังผลในใจลึกๆนั่นแหละครับ อยากจะให้มันมีฝักครับ แต่ว่าเพราะความมักง่ายของตัวเองครับ มันก็เลยออกมาแบบนี้ครับ สวนผมตอนนี้ก็จะไม่มีอะไรครับ เพราะว่าตอนนี้ผมก็จะมุ่งมั่นอยู่กับการทำบ่อครับ ก็คือมาปรับปรุงร่องน้ำที่ว่าจะทำโคกหนองนาตั้งแต่แรกครับ แต่ว่าก็เอาผ้าพลาสติกมาปูครับ พลาสติกปูบ่อนะครับ มาปู แต่ว่าก็ผิดพลาดครับ เพราะว่าปูไปแล้วมันก็รั่วครับ แล้วก็ไม่ได้ดูแล มันก็เละเทะครับ ปล่อยรกร้าง มาตอนนี้ก็เลยจะมาปรับปรุงครับ เปลี่ยนแผนใหม่ครับ ก็เลยจะเอาปูนมาฉาบครับ ทับพลาสติกอีกที สภาพมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ ตอนแรกก็รกกว่านี้ครับ เพราะว่าปล่อยทิ้งมา เกือบๆ 1 ปีเต็มๆครับ ต้นไม้ก็ขึ้นคุม ต้นหญ้าก็ขึ้นคุม เพิ่งมารื้อออกครับ แล้วก็มา ขุดดินปรับขอบใหม่ครับ แล้วก็ปูผ้า ปูพลาสติกลงไปใหม่ครับ ก็ยังเหลือตรงนี้ครับที่ยังปรับปรุงยังไม่เสร็จครับ เอาพลาสติกปูออกแล้วก็มาแต่งขอบครับ ให้มันเรียบ ส่วนตรงนี้เป็นบ่อแรกครับ บ่อทดลองที่ทำไว้ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ เพราะว่าทำเสร็จแล้วก็น่าจะเกือบเดือนแล้วครับ พอมีฝนตกมามั่งเปิดน้ำใส่มั่งก็น้ำก็ยังอยู่เท่าเดิมครับ ไม่ซึมออกไปไหนครับ นี่ครับพลาสติกที่ผมปูข้างล่างแล้วก็ฉาบปูนไว้ข้างบนครับ ก็ไม่รู้ว่าอายุการใช้งานมันจะนานแค่ไหนครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ทดลองทำไปครับ ซึ่งคนทั่วไปส่วนมากเขาก็คงไม่ทำแบบนี้ครับ เพราะว่ามันลงทุนเยอะครับ ไหนจะซื้อพลาสติกมาปูแล้วก็ไหนจะหมดไปกับค่าปูนค่าทรายครับ <laughs> ที่เอามาทำครับ แต่ว่าผมก็ได้ลงมือไปแล้วครับ กลัวเสียหน้าครับ ก็เลยต้องพยายามที่จะทำต่อให้มันเสร็จครับ ตามที่ตัวเองคิดไว้ครับ เป็นคนไทยครับ หน้าใหญ่ครับ เสียอะไรก็เสียได้ครับ แต่ว่าอย่าเสียหน้าครับ <laughs> ช่วงที่ฉาบปูนบ่อตรงนี้ใหม่ๆก็กลัวฝนจะตกครับ กลัวงานชะงัก แต่ว่าตอนนี้ผมรอฝนมาจะเป็นอาทิตย์แล้วครับ ก็ยังไม่ตกลงมาเลยครับ ขยะตรงนี้ก็ยังไม่เก็บครับทำไปก็ทิ้งไปเรี่ยราดครับ ก็คงต้องปล่อยให้รกอีกนานครับ เพราะว่าสวนผมเวลาทำอะไรก็ พอผมมามุ่งเน้นทำบ่อทำร่องน้ำตรงนี้ สวนข้างบนครับ ที่เป็นที่ปลูกผักก็จะรกไปตามระเบียบครับ เพราะว่าไม่มีเวลาไปดูแลครับ ก็จะค่อยๆทำไปครับ คิดว่าพอทำบ่อตรงนี้เสร็จก็คงจะไล่เก็บรายละเอียดทั้งสวนครับ จะตกแต่งอะไรเข้าไปหรือว่าปลูกอะไรเพิ่มหรือว่าจะจัดพื้นที่ยังไงก็คงค่อยๆว่ากันครับ ตอนนี้ก็เอาตรงนี้ให้เสร็จก่อนครับ ก็เหนื่อยเหมือนกันครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีเวลาแล้วก็ต้องรีบทำครับกลัวหน้าฝนมาแล้วก็มันจะไม่ทันครับ ครับก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชมความสุขที่ได้จากการแสวงหาชื่อเสียงลาภยศเงินทองบางทีอาจเป็นเพียงแค่มายาครับแล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหน อยู่ภายในและอยู่ใกล้ๆตัวเราครับตราบใดที่โลกยังไม่หยุดหมุนแล้วชีวิตยังต้องดำเนินต่อไปทุกๆ สิ่งที่มีอยู่มากมายล้วนแล้วต้องกลายเป็นอดีตครับก็รู้จักความพอดี ไม่ซีเรียสกับชีวิตและอย่าไปยึดติดมากเกินไปอะไรๆก็ดูดีไปหมดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดี มีความสุขแล้วก็จงรวยทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ